จากปิยพงษ์ผิวอ่อน พิชัยคงศรี ดาวยศดารา รณชัยสยมชัย เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ธีรศิลป์แดงดา และอีกมากมายหลายรายชื่อจากอดีตถึงปัจจุบัน คำถามว่าใครคือศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยคงยากที่จะหาคำตอบเดียวได้ ทว่าโดยส่วนตัวที่ผ่านมาจะได้ยินชื่อนี้มาโดยตลอด และกับ อี พี นี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะพาทุกคนไปพูดคุยกับกองหน้าที่ว่ากันว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ทีมชาติไทย ขอเชิญพบกับเจษฎาภรณ์ ณ พัทลุง
ก็เคยอยากจะมาธนากาศเพราะผมชอบขับเครื่องบินขึ้นมาปุ๊บก็เล่นถ้วยขอเล่นถ้วยขอปีแรกก็ท่าเรือก็ชนะเลิศทั้งถ้วยกอถ้วยขอแล้วผมก็ได้ดาวซันโวถ้วยขออีก้อีกปีหนึ่งปุ๊บผมก็คัดทีมเยาวชนทีมชาติไปญี่ปุ่นสมัยก่อนนี่มันไม่เหมือนสมัยนี้เก่งใหญ่ก็คือทีมชาติ
โอ ครับ
เก่งเล็กก็คือเยาวชนที่ผมมาเล่นศูนย์หน้าและสิ่งที่ผมทำให้คนกลัวเนี่ยคือ ผมมีความเร็ว
อืม
วิ่งเร็วมากเมื่อก่อนเนี่ยผมวิ่งประมาณสิบเอ็ดถ้าผมไม่ไม่เล่นบอลแล้วผมมาวิ่งกีฬานะผมคิดว่าผมได้ติดทีมชาติ ก่อนหน้านี้ก็เคยอยากจะมาธนากาศเพราะผมชอบขับเครื่องบิน
อืม
เห็นเครื่องบินแล้วชอบมากก็อยากจะมาอยู่ธนากาศแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป้าจะเป็นนักบินแต่ปรากฏว่าแม่ผมไม่ยอมเขาบอกว่าตอนที่ผมเกิดตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้อะที่เป็นเคสก็บอกว่าอย่าอย่าขึ้นที่สูงอย่าอยู่ที่สูงมากอะไรเงี้ยก็โอเคผมก็เลยเล่นมาแล้วหลังจากนั้นมาราชประชาก็เลยติดต่อไปตอนนั้นหม่อมท่านหม่อมเจตนะครับผมก็ไม่ไม่เอาว่าผมอยากอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยอะไรเงี้ยอยากอยู่เพื่อนหรืออยากอยู่กับแม่อะไรเงี้ยจนกระทั่งพอท่าเรือมาปุ๊บมันก็เหมือนกับมีอะไรที่แบบว่าเออเราต้องไปข้างหน้านะอะไรเงี้ยแล้วอย่างถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่าเอ้ยทางมันเปิดให้เรานะเราไม่ต้องด้วยตัวเองเนี่ยต้องเข้าไปกรุงเทพต้องไปหาที่พักต้องไปหาอะไรอยู่แต่นี่เราไปปุ๊บนี่เราก็จะไปอยู่ในทีมสโมสรก็เลยขึ้นมาปุ๊บก็เล่นถ้วยขอเล่นถ้วยขอปีแรกก็ท่าเรือก็ชนะเลิศทั้งถ้วยกอถ้วยขอแล้วผมก็ได้ดาวซันโวถ้วยขออีกปะทีนี้มันมันไปกันใหญ่อีกปีหนึ่งปุ๊บผมก็คัดทีมเยาวชนทีมชาติไปญี่ปุ่นความตั้งใจว่าพอมาเล่นเลยเอ้ยถ้าถึงขนาดนี้เราต้องเอาไว้เอาไว้ถึงอย่างน้อยก็ขอให้ได้ติดธงกับเขาบ้างนะอย่างเงี้ยความความตั้งใจตรงนั้น
อย่า ครับครับ อืม โอ้ อ่า มา
มันก็เป็นแรงหนุนก็มาแค่ปีสองปีผมทำได้เสร็จมันก็เลยทำให้ผมว่าเออโอเคมันค่อนข้างที่จะดีสำหรับเราเนี่ยและอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมมาเล่นศูนย์หน้าและสิ่งที่ผมทำให้คนกลัวเนี่ยคือ
อืม ครับ
ผมมีความเร็ว
อืม
วิ่งเร็วมากเมื่อก่อนเนี่ยผมวิ่งประมาณสิบเอ็ดถ้าผมไม่ไม่เล่นบอลแล้วผมมาวิ่งกีฬานะผมคิดว่าผมได้ติดทีมชาติเหมือนกัน
ครับ
สมัยก่อนนี่มันไม่เหมือนสมัยนี้เก่งใหญ่ก็คือทีมชาติ
ครับ
เก่งเล็กก็คือเยาวชนนะครับเมื่อก่อนมีแค่สองทีมเองเพราะฉะนั้นเยาวชนเนี่ยเล่นเก่งเยาวชนก็จริงแต่จะไปเพื่อจะพาสขึ้นมาทีมชาติเลยไม่มีทางเป็นไปได้มีความ
วัฒนธรรมอะว่างั้นเถอะ
วัฒนธรรมสมัยก่อนเนี่ยถ้าพี่เขาไม่เลิกนะพวกผมก็ไม่ขึ้น
ครับ
จนกระทั่งพี่ก็บอกเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วอะไรเพราะ
หรือพี่เขาเลือกคนนู้นมาว่าเขาเหมาะกับคนนี้ได้
มันก็คือเราก็มีตัวที่จะรอเสียบแล้วแต่ว่าบางบางครั้งเราก็มีโอกาสที่จะไปกับเขาแล้วแต่ว่าโอกาสที่จะลงไม่มีอย่างตำแหน่งผมนี่ศูนย์หน้าตอนนั้นก็คือพี่สุธาสุดสะอาดซึ่งอยู่สโมสรเนี่ยผมนี่เขาก็ยืนมาตลอด
ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งเขาเริ่มคิดว่าเออเขาจะพักเขาเริ่มจะเล่นบอลให้น้อยลงเลยผมก็เลยเริ่มเชียร์สอดแทรกขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสที่จะลงไปแทนเขาเราจะต้องทำอะไรที่เขาเห็นว่าเฮ้ยเราอยู่กับเขาได้เราสามารถทดแทนเป็นตัวแทนเขาได้เพราะงั้นพอลงไปผมก็ทำหน้าที่ผมได้ดีเทอะไร
อืม เป็นตัวแทนเขาได้ใช่ เป็นทายาทเลยเนอะคือแบบเราเองก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยพี่เขาถัดจากพี่ก็คือเราพี่เขาก็รู้ว่าถัดจากเขาก็คือเป็นเรา
อ่า อ่าอ่าใช่ คือคือผมก็ไม่รู้นะแต่ท่าเรือผมนี่ไล่มาเลยพอสมัยพี่สุธาเล่นมาพี่สุธาไปปุ๊บผมขึ้น
ครับ
นะครับแล้วผมก็ยืนอยู่ตอนยุคที่ผมขาหักอะไรเอ้ยไม่ไหวแล้วเอายศ
ดาวยศมา
ดาวยศดาราเข้ามา
แล้วรณชัยอะไรแบบนั้นอ่า
อ่าหลังจากดาวยศมาแล้วเสร็จแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะพอถึงเวลาที่ดาวยศไม่ไหวแล้วรณชัยจ่อเสียบอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นพอดาวยศหยุดปุ๊บรณชัยขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนั้น ของผมไม่ขาดเลยหลังจากรณชัยมาคนสุดท้ายก็เป็นโจ้
โจ้นะใช่ป่ะคุณครูว่าเป็นโจ้นะสราวุธสราวุธอ่าอ่าใช่
โจโจโจ้ห้าหลาเมื่อก่อนห้าหลาอ่า อ่าสารวุฒินะ
ผมผมก็คิดว่าใช่แต่ไม่น่าจะแต่ไม่นึกว่าจะเพราะผมก็นึกชื่อโจ้อยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ โจ้ตอนนั้นผมก็เป็นผู้จัดการทีมของของสโมสรท่าเรือแล้วมีช่วงหนึ่งที่โจ้เขาเขาดาวลงดาวลงแบบน่ากลัวมาก
อืม ครับ อืม
ก็คือเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยตอนนั้นผมเป็นผู้จัดการทีมท่าเรือแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นบอลอาชีพนะผมมานั่งคิดก็บอกเอ้ยคุณขาดความมั่นใจในเรื่องของการทำประตูนะเพราะว่าพอมันขาดความมั่นใจทุกอย่างมันก็จะเฟลหมดอะไรเงี้ยตอนนั้นไอ้เตี้ยสะสมเป็นโค้ชผมก็เลยต้องบอกเตี้ยว่าเฮ้ย
โอ้ อืมอืม
ซ้อมเสร็จแล้วขอโจ้นี่มาอยู่กับผมสักพักนะเพื่อที่จะจูนเรื่องของของทัศนคติจูนเรื่องของความมั่นใจ
โอ้ ยุคนั้นมีเลอันโดรนี่นะ เลอันโดรบราซิลเท้าซ้าย
ก็อ่าไอเรนโดก็อยู่อยู่แล้วผมก็เริ่ม
อ่า
train ในโจ้คนเดียวอะไรเงี้ยจนกระทั่งไอเรนโดมาบอกเฮ้ยเขาขอขอร่วมด้วยได้ไหมเขาบอกว่าทำไมล่ะเห็นแล้วก็บอกเออรู้สึกกับมันแนวทางที่ดีอะไรเงี้ยแล้วอย่างนั้นมันก็อยู่ได้มาแล้วหลังจากนั้นมาพอโจ้มันเริ่มมีความมันมันกลับมาได้ปุ๊บเนี่ยจากห้าโจ้ห้าหลาก็เป็นสิบหลาสิบห้าหลาทุกอย่างก็โอเค
อืม อ่าอ่าอ่า
ถ้าถามด้วยด้วยความรู้สึกจริงๆครับถ้าเป็นตำแหน่งที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมชอบหมดทุกท่าน
อ๋อ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมีอะไรที่ที่สอนผมได้บ้างนะครับในในบางสิ่งบางอย่างเรียนรู้จากเขาทุกคนไม่ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างทุกคนมี
ครับครับครับเราเรียนรู้จากเขาอ่า
character ของตัวเองมีวิธีการเล่นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้สัมผัสกับเขาอย่างพี่สุธาที่อยู่กับผม
อ่าครับ
ทีมอื่นเมื่อก่อนเนี่ยวียุทธเนี่ยก็อยู่ราชวิถีถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ยมันมีหลายท่านที่ผม
ครับ อ่าอ่าได้เรียนรู้อืมครับ
ผมยึดถือเป็นไอดอลในเรียนรู้แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำทีมฟุตบอลด้วยกันท่านมาเป็นโค้ชผมอย่างท่านดรวิชิตแย้มบุญเรืองนะครับนั่นท่านเล่นทางเล่นเป็นกองกลางอย่างเงี้ยแต่ว่าได้สัมผัสกับท่านเนี่ยมันในความรู้สึกว่าโอ้โหทุกสมัยก่อนเนี่ยพี่ยันยงนินพิลมเนี่ย
ครับครับครับ ใช่ อืม
สมัยที่ผมไปซ้อมท่านท่านเนี่ยผมก็พยายามจะไล่วิ่งไล่บี้ท่านเพื่อที่จะเอาแย่งบอลจากท่านนะโอ้แย่งบอลไม่ได้เลย
ครับ
บังเก่งมากตรงยกมือไหว้เลยโอ้พี่สุดยอดเลยเขาก็หัวเราะนะขนาดเขาตอนอายุมากเลยนะแต่เราก็เราก็กำลังรุ่นกระทงอะแต่แย่งบอลไม่ได้
ครับครับครับ โอ้โห
เราก็เลยรู้ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ทำไงจึงจะครองบอลได้ทุกอย่างถ้าท่านดูแล้วท่านกลับไปคิดเอาไปลองตองดูนะที่เราดูเขาเขาเล่นเล่นในเกมในการแข่งขันนะมีประโยชน์หมด
อืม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  อ่าอันนี้ก็
ถ้าในเมืองไทยเนี่ยนะที่ผมได้เจอก็ก็มีไอ้รุ่นเดียวกับผมเนี่ยแหละอำนาจเฉลิมชวลิตเนี่ยจุฑาสิงห์พักเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือรุ่นที่ผมเจอกันมาบ่อยแล้วก็แล้วก็ฟาดฟันกันมาเรื่อยนะครับ
ครับ อาจารย์เหลืองนี่จะหนัก
โอ
น้าอำนี่จะเชิง
้หนักมากไม่มีคำว่าเพื่อนในสนาม
แต่แกจะชอบพูดว่า
เตะเตะหมดทุกอย่าง
แต่แกจะชอบพูดว่าโอ๊ยไม่มีใครผ่านผมหรอก <laughs> แต่คือคือคือแต่
เพราะเพราะเพราะอย่างนั้นพอเราเรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นบอลเราจับบอลเขาถึงเราจับบอลเขาถึงเราก็ไม่เอาบอลไว้
อืม อืม
เพราะงั้นเราก็ต้องทำไงก็ต้องต้องเรียนรู้กับมันก็คือถ้ายืนอย่างนี้จังหวะที่เราจะเล่นเราก็ต้อง
ครับครับ
speed ลงไปเพื่อที่จะ
อ่าหนี
ทิ้งเขาหน่อยแล้วบอลได้มาปุ๊บเราก็สัมผัสกับเขาหรือถ้าสมมติว่าถ้าเราหันไปเหลือบดูหรือว่าต้องดูอยู่ตลอดเวลาถ้ามันห่างเราก็สามารถพลิกตัวมายืนอ่าถ้าเมื่อไหร่เจอซึ่งซึ่งหน้าอย่างเงี้ยไม่กลัวละ
ก็เลยอ่า อืมอืม
แต่ถ้าอยู่ข้างหลังเราบางทีเรากลัวเพราะแม่งเตะจริงแต่มันเป็นเพื่อนที่สนิทมากแล้วก็นิสัยกับมัน
โอ้
ออกมานอกสนามนะโอ้โห
nice
โอ้ไนท์มากโอ้โหสุภาพบุรุษ
<laughs> แต่ในสนามอีกทีนึงฮะ
พันเปอร์เซ็นต์เลยในสนามโอ้โห
<laughs> ไม่มีเพื่อน
แต่ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนในสนามจริงก็อย่างนั้นก็คือผ่านมาแต่ว่าถ้าที่ผมเจอมาแล้วหนักที่สุดก็คือ โชชินันของมาเลเซีย
อ๋อไอ้หน้าผีหน้าผีโชชินัน
กับอารุม อารุมกรรมทั้งคู่เลยมาเลยเนี่ย
อืม
นั่นเป็นเป็น
กับอีกคนหนึ่งใครนะครับเมื่อกี้
อารุมกรรมประตูแล้วก็สันตอกสิงสามคนเนี่ยนะจำได้แม่นไอ้หมูกรรมเนี่ยไอ้ดำมืดเนี่ยโอ้โหยิงยากชิบเป๋งแต่แต่เราเราก็ต้องพยายามทำให้ได้แล้วก็แล้วโอเค
อาลุงกำ อ๋อโอเค
นัดชิงแชมป์ซีเกม
สี่เกม
ซีเกมที่กรุงเทพก็ยิงไอ้กำไปได้
โอ
และช้นะเขาสองหนึ่ง มันก็มีเป็นภาพในอยู่ในความทรงจำเป็นประตูที่เราคิดว่าเออมันน่าจะเราจะต้องเมมไว้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็คือชีวิตเนี่ยมันมันเล่นบอลมาพอมันประสบความสำเร็จเนี่ยเรื่องของการเป็นแชมป์เนี่ยมันก็ดูง่ายขึ้นเราสามารถทำได้มากขึ้นแต่ว่าถ้าประทับใจในแต่ละนัดเนี่ยความต่างมันก็มีอย่างผมเล่นบอลถ้วยกองเนี่ยที่ผมประทับใจมากที่สุดคือวันที่ผมมงเอาชนะทหารอากาศซึ่งชนะผมในรอบก่อนหน้านี้ก็คือ สองศูนย์ แล้วก็พอมารอบชิงนี้ผมชนะเขา หนึ่งศูนย์ต่างด้วยแต่ว่าถ้าในในทีมชาติที่ประทับใจมากที่สุดก็ตอนไปไปจีนผมไปกับท่านนายกคึกฤทธิ์ไปเปิดสัมพันธไมตรีกับจีนซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาปิด
อ่า ปิดประเทศ
นะครับแล้วเราไปเป็นปิดประเทศอยู่แล้วเราไปนี่คือเขาเปิดประเทศแล้วก็ ทำสัมพันธไมตรีกับประเทศไทยผมไปนักฟุตบอลเอาชุดใหญ่ไป เพราะไปจีนคราวนี้ไปเล่นต่างจังหวัดเขาก่อนปรากฏหัวแตก นะครับต้องเข้าโรงพยาบาลเย็บก็ได้ไปมีประสบการณ์ในโรงพยาบาลของประเทศจีนแล้วหลังจากนั้นพอมานัดที่สองเนี่ยผมมาเล่นในของปักกิ่งเลยแล้วก็เป็นสนามใหญ่ที่สุดแล้ววันนั้นเราเสมอ
ครับ อย่างนี้
สองสอง แล้วผมก็ยิง คนเดียวสองลูก ทัวร์นาเมนต์ที่ผมประทับใจเพราะว่านั้นผมเล่นต่อหน้าคนดูประมาณแสนกว่าคนแล้วมันเป็นอะไรที่โอ้โหผมผมถึงไม่ลืมเพราะผมถึงไปไปจีนถึง
โอ้
สามสี่ ครั้งซึ่งเขาจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งผมบอกว่าถ้าใครลอดต้นไม้นี่ไปเนี่ยคุณจะต้องกลับมาอีกผมไปสามครั้งที่สี่ผมไปผมไม่รอดแหละ แล้วผมก็ไม่ไปอีกเลย เขาเรียกกันก็คือแมทคอมนะครับก็ยังทำงานให้กับบริษัทไทยลีก
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับสมาคมอยู่นะครับเรื่องของบอลอาชีพก็ยังทำตรงนั้นอยู่ เลขาของคณะวินัยนะครับเรื่องของการพิจารณาโทษอยู่ด้วยนะครับในในในสมาคมส่วนตัวนะครับก็ยังคงได้มาออกกำลังกายบ้างกับกับทีมรวงข้าวกับทีมเศรษฐีสามหนึ่งอะไรเงี้ยที่ผมเล่นประจำอยู่นะครับแต่สามหนึ่งนี่ผมเล่นมาตลอดพอบุกเบิกมาแล้วตอนหลังผมก็ได้เข้าไปอยู่ร่วมแล้วก็เล่นมาตลอดกับพี่เป็ดเป็ด
ครับ ครับ อ่า อืม
เป็ดเชิญยิ้มนะ
ครับ ครับครับ
ครับคุณธัญญาดรธัญญานะครับก็นั่นก็เล่นมาด้วยกันตลอดของ
ครับ ก็สักสัปดาห์ละครั้งมี
ครับไม่เพราะว่าสภาพร่างกายบางทีมันก็ก็มีปัญหาบ้างอะไรเงี้ย
ก็เดือนละครั้งอะไรอย่างนี้ต้องมีอ่า
อย่างฮะอย่างตอนนี้ก็คือนอกจากเรื่องของโรคประจำตัวเรื่องความดันแล้วเรื่องของหัวเข่านะครับหัวเข่าสะบ้าอะไรมันก็มีการเสื่อมสภาพ
หัวเข่า นะ ครับ
หมอจะให้เปลี่ยนสะบ้าใหม่ไม่เอาดีกว่า
ไม่ไม่เอา
เพราะว่าเปลี่ยนแล้วมันก็มีระยะเวลาของมันแล้วเราก็ไม่รู้เราจะอยู่ได้กี่ปีนะครับเพราะถ้ายุคนี้ก็ยุคความเสี่ยงมันเข้ามาใกล้ๆมาเรื่อยๆแล้ว
อืม ครับครับ
นะครับว่าเราจะยืนอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่กันนั่นเอง
ครับ
คือถ้ายุคผมถ้าที่ก็ยังศึกษายังอะไรอยู่นะยุคผมเนี่ยอายุปูนนี้แล้วไม่ใช่วิ่งละ
อืม
ก็คือการเดิน
เดิน
เดินไปประมาณวันละสามสี่กิโลอะไรเงี้ยเดินให้ให้อ่าเดินถ้าเดินเมื่อไรอ่าเมื่อไรมั่นคงแล้วก็เดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงกับต้องวิ่งอะไรเงี้ย
cardio หัวใจอ่าโอเค หัวใจทำงานหน่อยนึง ครับครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ทำอยู่ทุกวันก็คือเดินเล่นในหมู่บ้านบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะออกกำลังกายมาตลอด
ครับครับ ก็เนี่ยแหละที่ได้มาเล่นฟุตบอลเจอเพื่อนๆ
อ่านี่
จริงๆนอกสนามนี่มีความสุขกว่าลงไปวิ่งบางทีได้คุยกันได้มาเหมือนกับมาพบปะกันมากกว่านะ
ใช่แต่นักฟุตบอลยังไงก็ขอลงไปได้นิดๆหน่อยๆมันมันก็เหมือนกับยืดเส้นยืดสายแล้วมันก็ได้กลับไปย้อนอดีตสักหน่อยนึง